ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าว Kon Surin Tamdee วันนี้ วันเสาร์ ที่ 5 ของเดือนกรกฎาคมวันนี้ทีมงาน Kon Surin Tamdee เราก็ได้เดินทาง มา อำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์ เราก็ได้มา ถ่ายทำนะครับถนน เส้นจากบ้านปราสาทจะไป ทะลุที่บ้านหนองหลวงตำบลอาโพน อำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์เส้นนั้นก็จะเป็นทางที่จะไป ช่องจอมนะครับ ทาง ถ้าเราไปจากเส้น บ้านหนองหลวง เส้นนั้นก็จะไปเขาศาลาและจะไปช่องจอมวันนี้ทีมงาน Kon Surin Tamdee นะครับ ช่วงเช้าๆนะครับ เราก็ได้มา ดูถนนเส้นที่ เราเคยนำมาร้องเรียนนะครับ ที่พี่น้องร้องเรียนมาถนนก็ มันเป็นหลุมเป็นบ่อ ตอนนี้ ทางหน่วยงานราชการ ไม่ว่าจะเป็นท่านนายอำเภอท่านนายกท่านสจ ผู้ที่รับผิดชอบท่านก็ได้ผลักดัน ครับนำงบประมาณมาซ่อมแซมปรับปรุงทำถนนเส้นจาก โรงน้ำตาลจากบ้านปราสาทมาทะลุบ้านหนองหลวงนะครับตำบลอาโพนนะครับ อำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์ตอนนี้ก็ถนนก็บดอัดนะครับ ลงหินคลุกนะครับบดอัด ก็ดูแล้วก็ ถนนก็ดูแล้วก็ดูดีฮะดูดีนะครับ ถนนเส้นนี้ดูดีครับ สวยงามมากครับ สวยงามนะครับ เพราะว่า เราได้มีโอกาสแล้วเราก็แวะมาดูนะพี่น้องได้บอกว่าถนนเส้นนี้ นะครับก็ได้มา เกรด แล้วก็มาบดอัดนะครับบดอัด ทำให้ถนนเรียบแล้วก็ทางสัญจรก็สะดวกขึ้นนะครับ หน้าฝนปีนี้นะครับ ถนนเส้นนี้รู้สึกว่าพี่น้องก็จะได้ใช้งานนะครับ จะไม่ต้องลำบากอีกแล้วนะครับ ที่ ทีมงาน Kon Surin Tamdee เราก็ได้เคยมา รับเรื่อง ร้องเรียนร้องทุกข์นะครับ เรื่องถนนหนทางจากบ้าน ปราสาทที่จะไปทะลุ บ้าน หนองหลวงตำบลอาโพนนะอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์อันนี้ก็จะเป็นการคาบเกี่ยวในระหว่าง อบทของ บัวเชดนะครับ กับอาโพนนะครับ หน่วยงานสองหน่วยงานที่รับผิดชอบ ก็ได้ท่าน นายอำเภอนะครับนายอำเภอบัวเชดคนใหม่ของเรานะเขาเรียกแต่ท่านนายอำเภอต๊อกท่านเคยมาเป็นปอใหญ่อยู่ที่นี่ ท่านก็ได้ ช่วยประสานงานนะครับ ประสานงานด้วยการหางบประมาณ แล้วก็ทำโครงการ ต่างๆ เพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องในการสัญจรถนนเส้นนี้นะครับ ครับเส้น ถ้าเราจะออกจาก บ้านปราสาทนะจะเลยโรงน้ำตาลมานะครับ เลยโรงน้ำตาลมา ก็จะไป ทะลุนะครับ <coughs> บ้าน <coughs> หนองหลวงนะหนองหลวง ตำบลอาโพน อำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์นะครับ เราได้มา ติดตามนะครับติดตาม ได้มาสอบถามนะครับ ที่เราได้ รับเรื่องร้องทุกข์นะครับ เราก็ได้มาถ่ายทำสองครั้งตอนถนนที่ชำรุดอยู่ ตอนนี้ถนนก็ บดอัดดีฮะลงหินคลุกดีปีนี้น่าจะ พี่น้องสัญจรได้สบายนะไม่เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ช่วงนี้ก็ สวยงามครับด้านนู้นก็จะเป็น เล้าหมูฮะเล้าหมู ถ้าเราตรงไปก็จะเป็นสี่แยกบ้าน หนองหลวงตำบลอาโพนอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์นะครับ เพราะเราก็ได้มาถ่ายทำแล้วก็มาฝากขอบคุณหน่วยงานที่รับผิดชอบ นะครับ หน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ท่านนายอำเภอท่านก็ เป็นห่วงเป็นใยนะครับ ท่านก็ได้ช่วยประสานงานต่างๆนะครับ ที่จะ ให้หน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับ เข้ามาสำรวจและก็ทำโครงการเสนอนะครับ หน่วยงานที่รับผิดชอบที่จะนำงบประมาณมา ทำให้พี่น้องได้สัญจร นะครับ วันนี้ทีมงาน Kon Surin Tamdee เราก็ได้มาเก็บบรรยากาศนะครับ เก็บบรรยากาศนะครับที่ บ้าน หนองหลวงนะบ้านตำบลอาโพนบ้านหนองหลวง และก็ต่อรอยต่อในระหว่าง ตำบลบัวเชดอบตบัวเชดและก็อบตอาโพนนะครับ ก็เป็นคาบเกี่ยวกันนะ ก็ รู้สึกว่าตอนนี้ก็ยัง ทำบทอัดนะบทอัดหินคลุกก็ดูสวยงามดีฮะมีร่องน้ำนะ น้ำคงไม่ขังนะ ไม่ขังทั้งสองฟากนะ คงจะไหลสะดวก <coughs> วันนี้ทีมงาน Kon Surin Tamdee เราก็ มาเก็บบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ เช้าๆนะครับเสาร์ที่ 5 ของเดือนกรกฎาคมวันนี้ เราก็ได้เดินทางผ่านมานะครับก็มีพี่น้องบอกว่าถนนได้ หน่วยงานได้มาซ่อมแซม มาปรับปรุงให้แล้วเราก็เลยได้มีเวลาก็แวะมาดูนะ ขอบคุณท่านนายอำเภอหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับ ทุกภาคส่วน นะครับ ที่ได้ ผลักดันงบประมาณนะครับ ที่มาทำให้พี่น้องของเราที่ได้ ใช้เส้นทางในระหว่าง บ้านปราสาทมาทะลุที่บ้าน หนองหลวงตำบลอาโพนอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้ เราก็ได้มาเก็บบรรยากาศนะครับ ครับเราก็ได้มาพบคุณตา ท่านก็ได้ทำ ไร่มันสวนยางอยู่ตรงนี้เส้นทาง จากบ้านปราสาทมาทะลุที่บ้านหนองหลวงตำบลอาโพน ตาครับถนนเส้นนี้เขามาซ่อมแซมให้นานหรือยังครับด้านดู
เพิ่ง ไม่กี่วันครับประมาณ
ไม่กี่วันเนาะ
ครับ
สวยปะ
ประมาณ ครับใช้ได้ครับ
ใช้ได้เนาะ
ครับ
ดีกว่าไม่ทำเลย
ดีกว่าแบบตะโกนนี่เป็นหลุมนี่จนนู่นไปนู่นไปถึง
สุดนู่นสุดคอกหมูไปนู่นอีก
ครับ สุดขอบหมูครับโอ้คีรีมากเลยครับ
ดีเลย
ครับดีแล้วเขามาทำได้ขนาดนี้ก็
เราก็สาธุเนาะ
โอ้ สาธุครับพอได้สัญจรไปมาสะดวกหน่อย
กลางค่ำกลางคืน
ครับ ครับนั่นแหละไปมา
ไปมาถนนหนทาง
บางทีไอ้คนเนาะไม่ค่อยมาก็ขี่รถตกหลุมตกอะไรล้ม
ครับ อันตรายอันตราย
โอ้อันตรายครับครับครับอันตรายมากเลยครับ
ครับ เพราะว่าในระหว่างตรงนี้มันเป็นคาบเกี่ยวในระหว่าง ตำบลบัวเชดกับตำบลอาโพน
ครับครับ
มันต่อยอ
ต่อยอด
ดกัน
ครับ ครับ
แต่ว่า มันจะอุปสรรคตรงนี้ตรงมันเป็นหลุมเป็นบ่อ ยาว
น้ำ คือเขาทำแล้วมันไม่มีไอ้คลองน้ำร่องน้ำก็
ร่องน้ำร่องน้ำร่องน้ำ น้ำมันก็เลยต้อง มา
ครับถ้ามีอย่างนี้ฝนตกมาก็ลงไปนู่นเนาะ
ครับครับ
ไหลไป ฝนมาก็วิ่งไหล <laughs> กลางถนนก็เสาะ
ไอ้ตรงนี้เขาเรียกหมู่บ้านอะไรที่
บ้านออดบ้านออด
บ้านออดใช่บ้านออดตรงนี้บ้านออดเราถ้าเรามาเราก็เข้าตรง
ครับครับบ้านออด ครับ
สี่แยก
บ้านปราสาท
บ้านปราสาทตรงวัสดุขายวัสดุก่อสร้าง
ครับ ครับ บุญเจริญครับ
บุญเจริญแล้วก็ไปทะลุนู่น
ครับ ครับ
บ้านอาโพน
บ้านหนองหลวง
บ้านหนองหลวงตำบลอาโพน
แล้วไปบ้านอาโพนแล้ว
ไปได้หลายที่ไปช่องจอมไป
ช่องสงาม
ช่องสงามได้หมดมันเป็นเส้นทางลัด
ครับ ครับครับทางลัด
ตรงนี้เป็นทางลัด
ทางลัดเลยครับถ้าทาง สวยทางดีงี้รถวิ่งมาเส้นนี้เลยเยอะ
ครับผมครับผมนี่
ครับทางลัดครับไปช่องจอมก็ได้ไปช่องสงามก็ได้
ได้
ครับ
ครับวันนี้เราก็ได้มาพบคุณลุงเนาะแกทำไร่
ครับครับ
ยางและทำสวนมันอยู่ตรงนี้นะกำลังปลูกมัน
ครับ ครับ
ท่านก็เป็นใช้ถนนร่วมกันอยู่ในเส้นนี้แหละ
เส้นนี้
เส้นบ้านออดเนี่ยไปทะลุนู่น
รอ
บ้านปราสาทไปทะลุนู่นบ้านหนองหลวง
หลวงครับ
สองครับตอนนี้เราก็ได้มา ถ่ายทำนะครับ แล้วก็ฝากขอบคุณหน่วยงานราชการนะครับ ของอำเภอบัวเชดนะครับ เช่นท่านนายกท่านนายอำเภอนะครับทุกภาคส่วนนะครับที่เล็งเห็นความเดือดร้อนของชาวบ้านวันนี้ทีมงาน Kon Surinทำดีเราก็มาเก็บบรรยากาศนะครับ ในถนนเส้นบ้านออดหรือจาก บ้านปราสาทมาทะลุบ้านหนองหลวงนะครับวันนี้ เราก็ มาฝากขอบคุณนะครับหน่วยงานที่รับผิดชอบครับปีนี้นะฝนก็มาแล้วพี่น้องก็ไม่ลำบากนะครับได้ถนน ที่ หน่วยงานราชการนะครับท่านก็ได้มาแก้ไขมา ทำให้พี่น้องได้ใช้ถนนนะครับที่ปลอดภัยและก็สะดวกสบายขึ้นกว่าเดิมนะครับไม่เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับก็ได้บดอัดลงหินปูนไปแล้วนะครับ วันนี้ทีมงาน Kon Surinทำดีเราก็มาเก็บบรรยากาศเพียงเท่านี้ครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ ครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถ่ายทำนะครับ แล้วก็ฝากขอบคุณหน่วยงานราชการนะครับ ของอำเภอบัวเชดนะครับ เช่นท่านนายก ท่านนายอำเภอนะครับ ทุกภาคส่วนนะครับ ที่เล็งเห็นความเดือดร้อนของชาวบ้าน วันนี้ทีมงาน Kon Surinทำดีเราก็มาเก็บบรรยากาศนะครับ ในถนนเส้นบ้านออด หรือจากบ้านปราสาทมาทะลุบ้านหนองหลวงนะครับ วันนี้เราก็มาฝากขอบคุณนะครับ หน่วยงานที่รับผิดชอบครับ ปีนี้นะฝนก็มาแล้ว พี่น้องก็ไม่ลำบากนะครับ ได้ถนนที่หน่วยงานราชการนะครับ ท่านก็ได้มาแก้ไขมาทำให้พี่น้องได้ใช้ถนนนะครับ ที่ปลอดภัยและก็สะดวกสบายขึ้นกว่าเดิมนะครับ ไม่เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ก็ได้บดอัดลงหินปูนไปแล้วนะครับ วันนี้ทีมงาน Kon Surinทำดีเราก็มาเก็บบรรยากาศเพียงเท่านี้ครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ